ผ่านเลยนะครับ <coughs> มุมมามคำ
โอ้แต่อร่อยมากครับ เขาตักไปปุ๊บเนี่ย รสชาติ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมจะมากินโชว์ นะฮะเห็นหลายๆช่องเขาชอบกินโชว์ คือ ไม่ใช่ต้องการจะกินโชว์แล้วครับ จริงๆก็คือวันนี้ ผมได้ลาภปากมาก็คือ อะไรครับอันนี้ น้ำยาปูนะครับ แล้วก็ ครบชุดขนมจีนนะครับ แล้วก็ผักแนม มาจากข้างบ้านซึ่งเป็นคุณแม่ยายนะครับ แล้วก็คู่เขย วันนี้ได้รับมาก็เลยต้องมาทานกันนิดนึงเพราะว่าผมเพิ่งเก็บ ผักบุ้งงอกออกมานะครับแล้วเราก็จะเรามาลองชิมกันดูซิว่าเมื่อทานกับผักบุ้งงอกแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง เนี่ยนะครับผักบุ้งงอก ที่ผมเก็บมาเมื่อเช้า ผักบุ้งงอกเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ เราทานดิบผมว่าอร่อยกว่า การทาน ไปลวกไปอะไรผมว่ารสชาติมันจะเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวจะลอง ทาน <coughs> กันเลย ดูซิว่าเมื่อทานกับ ขนมจีนแล้วเป็นไงความจริงทานกับหลายอย่างนะครับ เลื่อนมาหน่อย ชัดเจน ก็น่าจะอร่อยนะครับ นี่ครับน้ำยาป่า ผมว่าโชว์กันหน่อยดีกว่า ปูเป็นปูนะครับ ทานเลยนะครับ <coughs> มุมมามคำโตแต่มันอร่อยมากครับ ถ้าเราตัดไปปุ๊บเนี่ย รสชาติอาจจะเหม็นเขียว ก็คงต้องมุมมามหน่อยเพราะผักบุ้งงอกมันยาวนะอย่างน้อย 4-5 นิ้ว นะครับ ปู อร่อยมากครับ สรุปว่าผักบุ้งงอกเนี่ยทานเป็นผักแหนม กับอาหารแต่ละอย่างจะเอาไปยำอร่อยมากนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรโชว์จบแค่นี้ครับอร่อย ทำผักบุ้งงอกทานเอง ได้ทำอาหารอร่อยๆทานกับ เมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นยำเป็นมาม่า วันนี้ได้น้ำยามาก็ทานน้ำยาอร่อยครับ วันอื่นได้อะไรมาอีกผมก็ทานได้หมดทานกับข้าวแกงก็ได้ อร่อยดี โอเคนะครับผมขอทานต่อสวัสดีครับ อร่อยมากครับ หากท่านสนใจผลงานของผมที่ผ่านมาในช่อง DIY by kij ขอให้พิมพ์ DIY by kij ตามนี้นะครับ DIY by kij จะเว้นวรรคหรือติดกันก็ได้ใน Google ครับหรือ ตามนี้ครับ E3 for home Hashtag ก่อนนะครับ Hashtag E3 for home หรือ E3 for home จะพิมพ์ติดกันหรือเว้นวรรคก็ได้ครับ search ใน Google ท่านจะได้พบกับช่อง DIY by kij และผลงานอีกมากมายที่ผ่านมาครับ อ๋อ และอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ